ทีนี้ไปดูตัวอย่างความร่วมมือของไทยกับญี่ปุ่นนะครับในการยกระดับเรื่องเศรษฐกิจนะครับจากการหารือทวิภาคีของนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย และก็นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะครับณทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ ทั้งสองฝ่ายก็ได้เน้นย้ำความร่วมมือ เพื่อขับเคลื่อนงานร่วมกันเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้าน ให้มีความก้าวหน้าต่อไป โดยจะมีการลงนามและประกาศใช้แผนปฏิบัติการร่วม ว่าด้วยหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจไทยญี่ปุ่น ระยะ ห้า ปี ที่นับเป็นอีกก้าวหนึ่งในความสัมพันธ์นะครับที่จะยกระดับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
ผู้นำทั้งสองต่างยินดีในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในปีนี้ และการครบรอบ สิบ ปีของความสัมพันธ์หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ โดยไทยและญี่ปุ่นยังได้ยืนยันความพร้อมที่จะร่วมมือกันเพื่อพัฒนาหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นในอนาคต เพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศ ประชาชน และภูมิภาค ซึ่งการลงนามและประกาศใช้แผนปฏิบัติการร่วมว่าโดยหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจไทย ญี่ปุ่น ในระยะ ห้า ปี จะยิ่งช่วยสนับสนุนการพัฒนาหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านต่อไป ความร่วมมือทวิภาคี ไทย ญี่ปุ่น โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง โดยไทยพร้อมเป็นหุ้นส่วนกับญี่ปุ่น ในการพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงาน และส่งเสริมการลงทุนในธุรกิจพลังงานคาร์บอนต่ำ พร้อมหวังว่าญี่ปุ่นจะพิจารณาใช้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน ซึ่งเป็นด้านที่ญี่ปุ่นมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ของไทยมายาวนาน นอกจากนี้การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในภาคอุตสาหกรรมถือเป็นอีกด้านที่ไทยและญี่ปุ่นให้ความสำคัญ เพราะเป็นการลงทุนด้านทรัพยากรมนุษย์ในระยะยาว เชื่อมั่นว่าทรัพยากรมนุษย์เหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญในภาคอุตสาหกรรมที่สร้างประโยชน์ให้กับไทยและญี่ปุ่นต่อไป ด้านประเด็นภูมิภาคและระหว่างประเทศ ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องว่าความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านเป็นพื้นฐานสำคัญในการขยายผลความร่วมมือไปยังกรอบอนุภูมิภาค ภูมิภาคและเวทีระหว่างประเทศ รวมถึงความร่วมมือในลักษณะไตรภาคี พร้อมเห็นว่าไทยกับญี่ปุ่นควรมีการหารือแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์และแนวโน้มในภูมิภาคและระหว่างประเทศมากขึ้น ในตอนท้าย นายกรัฐมนตรีได้ย้ำความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยที่จะร่วมมือกับรัฐบาลญี่ปุ่นในการขับเคลื่อนหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์รอบด้านให้มีความก้าวหน้าต่อไป การประกาศยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างรอบด้าน ถือเป็นอีกก้าวสำคัญทางความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ